ครับผม แผนกผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลัง
พวกเราก็เป็นทีมแม่ครัวนะคะ แล้วก็เป็นทีมพี่เลี้ยงที่มา เอ่อ มาทำอาหารรอเด็กๆค่ะ ที่จะมีกิจกรรมการละเล่นในวันนี้ค่ะ
ก็จะมันๆ แผนกตั้ม <laughs> อันนี้กำลังจะใส่พริกเครื่องปรุงนะครับ
ที่สร้างสรรค์และ จะมีแนวทางผลักดันเข้าสู่นโยบายอย่างไรนะครับก็เลยส่วนท่านรองส่วนนายกเพิ่นมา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 คุยว่าเฮ็ดจังได๋
ครับ เวลาประมาณตอนนี้กับบ่ายสองนะครับเอากันเรียนมาสักเล็กหน่อยนะครับสักเล็กหน่อยเกือบชั่วโมง <laughs> อ่านะครับก็เวทีช่วงบ่ายเนาะนะครับช่วงบ่ายเฮาก็จะเป็น การเสวนาหรือว่าวงโซเลนะครับ วงโซเลเนื้อหาก็คือมื้อนี้เฮามาเฮาเฮ็ดกิจกรรมก็คือ มาเล่นกันเถาะนะครับมาเล่นกันเถาะคืออ่าศูนย์คิดแก้วคำชานะครับ อ่านะครับท่านแรก นะครับท่านที่สองนะครับท่านที่สองก็จะเป็นอ่าท่านผอ.สัญชัยพิมพ์ทองนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพับแรงนะครับ สำหรับท่านที่สามนะครับกับนางพิมพ์ชนกหาคำนะครับพยาบาลวิชาชีพนะครับโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ แล้วก็ลำดับที่สี่นะครับ ท่านละพินแก้วคำชาตินะครับรองนายกเทศมนตรี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถาบันพัฒนาเยาวชนสืบสานภูมิปัญญานะครับ
เทศบาลตำบลสำโรง
การศึกษาบนฐานชุมชน วันนี้มีกิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อเด็กและเยาวชน มาในธีมของมาเล่นกันเถอะนะครับ เพราะว่าเราถือว่าการเล่นทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เด็กแต่ละคนนี่ไม่เล่นกับเพื่อน แต่ว่าไปเล่นกับสื่อเล่นกับทุกเทคโนโลยีเล่นกับเกมเป็นหลักนะครับ ไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกับเพื่อนนะครับ วันนี้สถาบันพัฒนาเยาวชนสืบสานภูมิปัญญาก็เลยจัดกิจกรรมเพื่อที่จะให้เด็กมาเล่นด้วยกัน นะครับ มาเล่นพื้นบ้าน มา เล่นกับผู้สูงอายุถ่ายทอดการเล่นตั้งแต่สมัยโบราณแบบนี้ให้กับเด็กนะครับ แล้วก็มีการเรียนรู้เพิ่มเติมในส่วนของงานศิลปะด้วยนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาทางด้านจินตนาการของเด็กนะครับ ช่วงช่วงบ่ายนี่จะมีเกี่ยวกับวงเสวนานะครับ เล่นอย่างไรให้มีพัฒนาการที่ดี แล้วก็เกิดพื้นที่สร้างสรรค์ แล้วก็นำเข้าสู่การเกิดนโยบายระดับท้องถิ่นนะครับ เพราะการเล่นทุกวันนี้เนี่ย มันคือการเรียนรู้นะครับ ถ้าเล่นที่ดีก็เท่ากับว่าเรามีการศึกษาที่ดีไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแม่ครูแม่ครูเพลงมา รำกลอนสะท้อนสังคมให้กับเด็กๆฟังว่าทุกวันนี้เนี่ย สังคมมันเป็นยังไงผ่านกลอนรำผ่านบทเพลง นะครับผม แล้วก็ อยากจะฝาก ไปถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับจากจากคลิปนี้ว่า นะครับทางชุมชนครอบครัวนะครับหรือว่า พ่อแม่ผู้ปกครองนี่สามารถที่จะสร้างการศึกษาให้กับเด็กได้จัดการศึกษาให้กับเด็กได้อย่าคาดหวังว่าการศึกษามันจะอยู่ที่ในรั้วโรงเรียนอย่างเดียวทุกคนสามารถจัดการศึกษาร่วมกันได้นะครับผมเพื่อที่จะพัฒนาทักษะพัฒนาผู้เรียนพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับให้เกิดการเรียนรู้ นะครับแล้วก็สู่ทักษะชีวิต
สังขารเอ้ยเพิ่นว่าสังขารนี้เกิดหลายปี กะเลย แก่ แม่นบ่แล้วพ่อแม่สังขารปรุงขันแต่งไว้ สร้างเบากันหยอกหลานส่วนว่าพวกหมู่นั้นก็ไปจากแต่หลายปี บ่มีไผมาดูแลแก่ชรานอนล่องเลื่อยมาคิดถึงแต่ข้าวกีแต่ตอนยาย ละทมหัวใจของน้อง ละทมหัวใจของน้องกัดน้องเดียวได้ไรคู่นอนคนเดียวน้ำตาเปียกมู เปียกหมูเปียกหมูเปียกหมูมานอนให้ขันใส่แต่หอมนั่นละนานวลในนี่นานั่นละนักกันนี้มีอย่างซอย คอยคำจุนนุนพี่น้อง ปองดองไว้ แม่นฮักแพงปองดองไว้ แม่นฮักแพงนานวลนวล เอ้ยไปหนัวไปนา
ของทีมงานของคณะทำงานที่สถาบันพัฒนาเยาวชนที่นี่นะครับอยากจะมีกิจกรรมเพื่อที่ที่จะพัฒนาเด็กและเยาวชนเพราะว่ามันเป็นศูนย์กิจกรรม
โอ้โอ้
ในวันหยุดอยู่แล้วนะครับพอดีมีงบประมาณจากสสสมาส่วนหนึ่ง นะครับ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับแล้วก็จาก เครือข่าย สร้างเสริมสุขภาวะเด็กและเยาวชนนะครับมาสนับสนุนเพื่อที่จะให้เกิดกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอขอบคุณมากนะครับแหล่งทุนที่สนับสนุนให้เกิด ให้เกิด การศึกษานอกห้องเรียนในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ